สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรวรรณทิพย์บุตร อยู่ชม2/3เลขที่047
สวัสดีครับ นายเจษฎากร ปุญญา อยู่ชม2/3เลขที่052ครับ
สวัสดีครับผมนายบุษกรเด็กผลประเสริฐชม2/3เลข066ครับ
ครับ นายผมมนต์ทันตะวิริยะจม2/3เลข168ครับ วันนี้จะมา present หัวข้อแต่ละหัวข้อของ4คนครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบอกสูบและโซลินอยด์ครับ
ไอ้ไอ้นิสัยไม่ดี
หัวข้อการนำเสนอครับก็เป็นกระบอกสูบชนิดของกระบอกสูบส่วนประกอบกระบอกสูบแล้วก็โซลินอยด์นะครับ
นิสัยไม่ดี คุณยอดผมอยู่ไหน
เฮ้ยเบาหน่อยโอ้โห
ขอโทษไม่รู้ไม่รู้
เอาใหม่เสียงมา อันนี้มาแนะนำเรื่องกระบอกสูบและโซลินอยด์วาล์วนะครับ หัวข้อการนำเสนอจะมีกระบอกสูบชนิดของกระบอกสูบส่วนประกอบของกระบอกสูบแล้วก็โซลินอยด์วาล์วนะครับ แล้วก็ หลักการทำงานของโซลินอยด์วาล์วประเภทของโซลินอยด์วาล์วการทำงานร่วมกันข้อดีและข้อจำกัดนะครับ จบไปสรุปนะครับ กระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบความหมายอุปกรณ์ที่เก็บพลังงานลมอัดให้เป็นการเคลื่อนที่เชิงเส้นนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน ในระบบนิวเมติก ใช้งานทั่วไปเครื่องกด ประกอบชิ้นงาน แขนกลนิวเมติก ระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัติ เครื่องบรรจุภัณฑ์เป็นต้น ชนิดของกระบอกสูบนะครับ ได้มีกระบอกสูบทางเดียว ใช้ลมอัด ทางเดียว ก้านสูบเคลื่อนที่ออกกับตำแหน่งด้วยสปริงนะครับ เหมาะ กับการที่ต้องการแรงเพียงทิศทางเดียวนะครับ กระบอกสูบของแล้วก็ ชนิดที่สองครับกระบอกสูบสองทาง ใช้ลมอัดทั้งสองด้านทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออกกลับได้ ให้แรงมากกว่าแล้วควบคุมได้แม่นยำครับ ใช้งานแพร่หลายมากที่สุดนะครับ แล้วก็ชนิดที่สามเป็นกระบอกสูบพิเศษนะครับ กระบอกสูบหลายชั้น กระบอกหมุน กระบอกมีตัวหน่วงนะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนประกอบของกระบอกสูบนะครับ
แต่ไม่ได้ไอ้โทษที
ก็จะมี ท่อกระบอกลูกสูบก้านสูบฝาปิดหัวท้ายซีลกันรั่วแล้วก็ตัวหน่วงนะครับ อันนี้เรื่องโซลินอยด์วาล์วนะครับ ความหมายของโซลินอยด์วาล์วก็คือวาล์วที่ควบคุมการไหลของลมด้วยขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้า ควบคุมทิศทางลมเข้าออก เปิดปิดการทำงานของกระบอกสูบใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติครับ หลักการทำงานของโซลินอยด์วาล์วนะครับ ข้อที่หนึ่งสถานะปกติคือไม่จ่ายไฟนะครับสปริงดันแกนวาล์วอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้น อากาศไหลตามทิศทางที่กำหนดนะครับ สองเมื่อจ่ายไฟให้ขดลวดนะครับ ขดลวดสร้างสนามแม่เหล็ก แกนวาล์วถูก สูบดูดเคลื่อนนะครับ เปลี่ยนเส้นทางการไหลของลม ข้อที่สามหยุดจ่ายไฟสนามแม่เหล็กหาย สปริงดันแกนกลับตำแหน่งเดิมครับ ประเภทของโซลินอยด์วาล์วนะครับ ก็จะมี วาล์ว2ทิศทาง2ตำแหน่งนะครับ แล้วมีวาล์ว3ทิศทาง2ตำแหน่ง วาล์ว4ทิศทาง2ตำแหน่ง วาล์ว5ทิศทาง2ตำแหน่ง วาล์ว5ทิศทาง3ตำแหน่งนะครับ
อย่าบอกว่ากูกันแค่เดียวเอง
การทำงานร่วมกันนะครับ
ดูแต่เดียว
คือโซลินอยด์วาล์วเป็นตัวควบคุมทิศทางลมกระบอกสูบเป็นตัวทำงานนะครับ ใช้ประยุกต์ใช้ได้ในสายพานลำเลียง เครื่องกดประกอบ แขนกดอัตโนมัติ ระบบคัดแยกชิ้นงานครับ ข้อดีและข้อจำกัดนะครับ ข้อดีติดตั้งง่ายทำงานเร็วและควบคุมได้แม่นยำครับ ระบบสะอาดใช้ลมไม่ก่อมลพิษครับ ซ่อมบำรุงง่ายราคาถูกนะครับ ข้อจำกัดต้องใช้แรงลมอัดที่คุณภาพดีนะครับ ไม่เหมาะกับงานที่ใช้แรงสูงมาก เสียงดังเล็กน้อยจากการปล่อยลมครับ สรุปครับ สรุปนะครับกระบอกสูบเป็นตัวทำงาน เปลี่ยนพลังงานลมเป็นการเคลื่อนที่นะครับ โดยในวาล์วตัวควบคุมทิศทางการไหลของลม ทั้งสองทำงานร่วมกันสร้างระบบนิวเมติกที่อัตโนมัติมีประสิทธิภาพและใช้งานได้หลากหลายครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และในงานอุตสาหกรรม อันแรกเป็น proximity sensor ค่ะ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุระยะใกล้ หน้าที่คือตรวจจับการมีอยู่หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยไม่ต้องสัมผัสโดยตรง การทำงานคือใช้หลักการทางกายภาพ เช่น การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า คือ inductive สำหรับตรวจจับโลหะ การเปลี่ยนแปลงค่าความจุไฟฟ้า capacitive สำหรับตรวจจับวัตถุที่เป็นอโลหะ และของเหลว การสะท้อนแสง photoelectric สำหรับตรวจจับวัตถุโดยใช้ลำแสงอินฟราเรดหรือเลเซอร์ แล้วก็เป็นการสะท้อนคลื่นเสียงอัลตราโซนิกสำหรับตรวจจับวัตถุที่เป็นของแข็งของเหลว หรือแม้แต่โปร่งใสค่ะ การใช้งานจริงตรวจสอบตำแหน่งชิ้นงานบนสายการผลิต นับจำนวนสินค้า ใช้ในประตูอัตโนมัติหรือระบบจอดรถค่ะ ต่อไปเป็น Limit Switch ค่ะ หน้าที่คือตรวจจับตำแหน่งการเคลื่อนที่หรือจุดสิ้นสุดการเคลื่อนที่ของวัตถุ การทำงานเป็นสวิตช์ที่ทำงานด้วยการกดหรือสัมผัสจากชิ้นงาน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่มากระทบคันโยกหรือตัวกด สวิตช์เปลี่ยนสถานะจาก on เป็น off หรือกลับกัน การใช้งานจริงใช้ควบคุมตำแหน่งกระบอกสูบลม ใช้ป้องกันให้เครื่องจักรเคลื่อนเกินตำแหน่งที่กำหนด ใช้หยุดสายพานเมื่องานถึงตำแหน่ง ต่อไปเป็นรีเลย์ค่ะ หน้าที่ใช้ควบคุมการทำงานของวงจรไฟฟ้าที่มีกำลังสูง ด้วยสัญญาณไฟฟ้าที่มีกำลังต่ำ
ใช่ครับ
การทำงานภายในมีขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด จะสร้างสนามแม่เหล็กดึงหน้าสัมผัสทำให้วงจรเปลี่ยนสถานะเปิดปิด
เฮ้ย ดีเหรอ
การใช้งานจริงใช้แยกวงจรควบคุมกับวงจรกำลัง ใช้เปิดปิดมอเตอร์ ใช้ในแผงควบคุมอัตโนมัติ ต่อไปเป็น solenoid ค่ะ solenoid valve หน้าที่ควบคุมการไหลของของเหลวหรือก๊าซในระบบอัตโนมัติ การทำงานใช้ขดลวดไฟฟ้าตั้งสนามแม่เหล็ก ดึงแกนวาล์วเพื่อเปิดหรือปิดการไหล มีทั้งแบบสองทาง เปิดปิด และห้าทาง ใช้กระบอกลมในระบบนิวเมติก การใช้งานจริง ควบคุมกระบอกลม บาร์ระบายน้ำ ระบบน้ำในโรงงานอัตโนมัติ ต่อไปเป็น PLC ค่ะ PLC หรือ Programmable Logic Controller ค่ะ หน้าที่เป็นสมองของระบบอัตโนมัติ ควบคุมเครื่องจักรตามโปรแกรมที่กำหนด การทำงานมีรับสัญญาณจากเซนเซอร์ การประมวลผลของโปรแกรม ส่งสัญญาณควบคุมอุปกรณ์ เช่น มอเตอร์ solenoid หรือ contactor การใช้งานจริง ใช้ในสายการผลิต ระบบลำเลียง เครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ หุ่นยนต์อุตสาหกรรม ต่อไปเป็น HMI ค่ะ Human Machine Interface หน้าที่เป็นส่วนเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร การทำงานคือแสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องจักร เช่น อุณหภูมิ ความเร็ว หรือสถานะเซ็นเซอร์ ผู้ใช้งานสามารถป้อนคำสั่งผ่านหน้าจอสัมผัส หรือปุ่มกดเพื่อควบคุมเครื่องจักร การใช้งานจริง ใช้ควบคุมเครื่องจักรในโรงงาน ระบบอัตโนมัติขนาดใหญ่ แล้วก็ระบบ SCADA ประโยชน์ของ HMI คือ เพิ่มประสิทธิภาพช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น และดำเนินการได้อย่างแม่นยำ ต่อไปเป็นอินเวอร์เตอร์ค่ะ หน้าที่ควบคุมความเร็ว ทิศทาง และแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้า การทำงานแปลงไฟฟ้าจาก AC เป็น DC ค่ะ จากนั้นแปลงกลับเป็น AC ที่ความถี่และแรงดันที่ปรับได้ ควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์ตามความต้องการ การใช้งานจริง ควบคุมปั๊มน้ำ สายพานลำเลียง ระบบลิฟต์ เครื่องจักร CNC ต่อไปเป็น power supply ค่ะ หน้าที่จ่ายแรงดันไฟฟ้าที่เสถียรให้กับวงจรควบคุมและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การทำงานคือ แปลงไฟฟ้า AC จากแหล่งจ่าย 220 โวลต์ 380 โวลต์ เป็น DC ที่เหมาะสม เช่น 24 โวลต์ 12 โวลต์ 5 โวลต์ มีระบบป้องกันไฟเกินและกระแสเกิน การใช้งานจริงใช้ในตู้ควบคุม PLC วงจรเซ็นเซอร์ ระบบสื่อสารในโรงงาน ต่อไปเป็น contactor ค่ะ หน้าที่เป็นสวิตช์ไฟฟ้าที่ควบคุมวงจรกำลัง เช่น มอเตอร์ ฮีเตอร์ การทำงานคือใช้แม่เหล็กไฟฟ้าในการดึงหน้าสัมผัส เมื่อมีไฟฟ้า ขดหมุนเข้าขดลวด สามารถควบคุมไหล สามารถควบคุมโหลดที่ใช้กระแสสูงได้ การใช้งานจริงคือใช้ควบคุมการทำงานของมอเตอร์3เฟส ใช้ในระบบสตาร์ทหรือหยุดมอเตอร์ ใช้ร่วมกับรีเลย์ป้องกัน 10 Circuit Breaker หน้าที่ป้องกันอุปกรณ์และวงจรไฟฟ้าจากความเสียหายที่เกิดจากกระแสเกินหรือลัดวงจร การทำงาน เมื่อตรวจพบกระแสไฟฟ้าเกินค่าที่กำหนด กลไกจะทำการตัดวงจรโดยอัตโนมัติ สามารถรีเซ็ตกลับมาใช้งานได้ใหม่ การใช้งานจริง ใช้ในตู้ควบคุมไฟฟ้า ระบบมอเตอร์ ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรในโรงงาน ขอบคุณค่ะ
อะไรปิ๊ก
เอ จะมานำเสนอเรื่องเซนเซอร์ proximity นะครับ เซนเซอร์ proximity คือนะครับ อุปกรณ์ตรวจจับวัตถุโดยไม่ต้องสัมผัสตรง ใช้กันมากในงานอุตสาหกรรม เช่น ตรวจสอบการมีอยู่ของวัตถุ การนับจำนวน การควบคุมเครื่องจักรอัตโนมัติ ชนิดที่ 1 Inductive Pole Proximity Sensor ตรวจจับวัตถุที่เป็นโลหะเท่านั้นหลักการใช้งานคือใช้การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า การใช้งานตรวจจับชิ้นงานที่ ชิ้นส่วนโลหะ การผลิต ตรวจสอบตำแหน่งของชิ้นงาน ชนิดที่ 2 Capacitive Proximity Sensor ตรวจจับได้ทั้งโลหะและอโลหะ เช่น แก้ว ไม้ พลาสติก ของเหลว หลักการคือ ใช้การเปลี่ยนแปลงค่าความจุไฟฟ้า การใช้งานตรวจจับระดับของเหลว หรือเม็ดพลาสติก ชนิดที่ 3 Photoelectric Proximity Sensor ใช้ลำแสงอินฟราเรด หรือแสงเลเซอร์ในการตรวจจับวัตถุแบ่งย่อย 3 แบบคือ Glow Beam Retroreflective Reflective การใช้งานตรวจจับวัตถุขนาดเล็ก การนับชิ้นงาน การตรวจสอบบนสายพาน ชนิดที่ 4 Ultrasonic Proximity Sensor ใช้คลื่นความถี่เสียง ตรวจจับได้ทั้งของแข็ง ของเหลว และวัตถุโปร่งใส การใช้งานวัดระยะทางตรวจระดับของเหลวในถังตรวจสอบการมีอยู่ของวัตถุ การทำงานของเซ็นเซอร์ Proximity 1 ในงานอุตสาหกรรม ตรวจสอบการมีอยู่หรือไม่มีของชิ้นงานบนสายพาน นับจำนวนชิ้นงาน ตรวจจับตำแหน่งของชิ้นส่วนในเครื่องจักร ใช้แทน limit switch ที่ไม่ต้องสัมผัสจริง 2. งานตรวจสอบระดับ ตรวจจับระดับของเหลวในถัง ตรวจจับระดับผงหรือเม็ดพลาสติกใน งานด้านความปลอดภัยและระบบอัตโนมัติ ใช้ในประตูอัตโนมัติ ระบบป้องกันชนในเครื่องจักรและหุ่นยนต์ ตรวจจับวัตถุในพื้นที่ อันตราย 4. งานยานยนต์ ใช้ในเซ็นเซอร์จอดรถ ใช้ตรวจจับตำแหน่งเพลาหรือเฟือง ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์คือ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล โดยอาศัยหลักการแม่เหล็กไฟฟ้า หลักการสำคัญเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำที่อยู่ในสนามแม่เหล็กจะเกิดแรงผลักให้ตัวนำเคลื่อนที่ทำให้เกิดแรงหมุนของปั๊ม มอเตอร์แบ่งออกเป็นสองประเภท 1. มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง DC มอเตอร์ หลักการทำงานใช้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงในการ ป้อนให้มอเตอร์ 2. มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ AC มอเตอร์ หลักการทำงานใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ AC ให้เป็นแรงจ่าย DC Shunt Motor หลักการทำงานขดลวดฟิวส์ต่อขนาน กับ อาร์มาเจอร์ กระแส ฟิวส์ค่อนข้างคงที่ ลักษณะเด่นความเร็วรอบคงที่แม้โหลดเปลี่ยน การใช้งานพัดลม เครื่องกลึงเล็ก เครื่องพิมพ์ DC Serial Motor หลักการทำงาน ขดลวดฟิวส์ต่ออนุกรม กับ อาร์มาเจอร์ เมื่อโหลดสูงกระแสสูงฟิวส์แรง ลักษณะเด่นแรงบิดเริ่มต้น สูงมากแต่รอบไม่คงที่ การใช้งานเครนยกของ รอกไฟฟ้า รถไฟฟ้า DC Compound Motor หลักการทำงาน รวมการต่อทั้งชันต์และซีเรียล มีทั้งแรงบิดสูงและคงที่ ลักษณะเด่นสมดุลระหว่างแรงบิดและเสถียรภาพของความเร็ว การใช้งานสายพานลำเลียง เครื่องอัด เครื่องกลึงอัดอุตสาหกรรม มอเตอร์กระแสสลับ AC มอเตอร์
ไอซีไม่เซ็นเล่า
Serial Phase Induction Motor หลักการทำงานใช้ไฟหนึ่งเฟส
เยอะอีก ถ้ามึงอยากกิน
คาปาซิเตอร์ช่วยสตาร์ท ลักษณะเด่นใช้งานง่าย ราคาถูก เหมาะกับโหลด ขนาดเล็ก การใช้งานพัดลม ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ปั๊มน้ำ Three Phase Induction Motor หลักการทำงานใช้สามเฟส สร้างสนามแม่เหล็ก ทำให้สเตเตอร์หมุนตาม ลักษณะเด่นโครงสร้างเรียบง่าย ทนทาน ราคาถูก บำรุงรักษาง่าย การใช้งานเครื่องจักรโรงงาน คอมเพรสเซอร์ สายพานลำเลียง เครื่องสูบน้ำ มอเตอร์กระแสสลับ AC มอเตอร์ Synchronous Motor หลักการทำงาน โรเตอร์หมุนตามความเร็วถี่ของสนามแม่เหล็ก ลักษณะเด่นความเร็วหมุนคงที่ 100% ตามความถี่ไฟ การใช้งานนาฬิกาไฟฟ้า เครื่องจักรผลิต กระดาษ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพิ่มเติม งานหนักใช้ DC Serial หรือสามเฟส Induction งานแม่นยำใช้สเต็ปเปอร์หรือเซอร์โว งานทั่วไปในบ้านใช้ ซิงเฟสหรือ ยูเวอร์ เซล งานในชีวิตประจำวัน ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นพัดลม เครื่องซักผ้าตู้เย็น เครื่องดูดฝุ่น เครื่องปรับอากาศ ใช้ในงาน อำนวยความสะดวก เช่น เครื่องเป่าผม สว่านไฟฟ้า เครื่องเจาะ ใช้ระบบส่ง เช่น รถไฟ รถกอล์ฟ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า การดูสเปคมอเตอร์ครับ สเปคมอเตอร์ เช่น Induction Motor บอกถึงลักษณะการทำงานที่เหมาะสม 2กำลังไฟฟ้า 3แรงดันไฟฟ้า 4กระแสไฟฟ้า 5ความถี่ไฟฟ้า 6ความเร็วรอบ 7แรงบิด 8ประสิทธิภาพ 9 power factor 10
มึงฟังไหม มึงได้ยินในโค้ดมึงไหม ได้ยิน อันนี้มันบอกให้ฟังมึง
ชั้นฉนวน ขอบคุณครับ